เมื่อเรารู้เรื่องของ ประเภทของลูกค้าไปแล้วรู้ประเภทของลูกค้าไปคราวนี้เรามาดูกันสินค้า สไลด์ถัดไปนี้เราจะแบ่งประเภทสินค้าเป็น2แบบแบบที่1คือสินค้าอุปโภคบริโภคคือที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ในอดีต กันมาจนถึงทุกวันนี้ที่นักศึกษาเรียนกัน สินค้าอุปโภคบริโภค กับ สินค้าที่ เรากำลังจะเรียนต่อไปนี้คือสินค้าอุตสาหกรรม จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามต่อแต่ หน้าถัดไปนี้เราจะมาดูสินค้าอุปโภคบริโภค มีลักษณะเป็นยังไง นักศึกษาลองดูรอบตัวเราเองอะไรที่เราอุปโภคบริโภคนั่นแหละคือสินค้า ที่นักศึกษาได้เรียนมาเป็นตลาด โดยทั่วๆไปที่เขาทำการตลาดและส่งเสริมการขายกัน นะครับ เรามาดูสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าอุปโภคบริโภคที่อาจารย์บอกไปมันจะแบ่งเป็นประเภท4ประเภท ประเภทที่1เขาเรียกว่าสินค้า สะดวกซื้อสะดวกมากเลย สะดวกซื้อ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียด อันที่2เปรียบเทียบซื้อ อันนี้ทวนในสิ่งที่นักศึกษาได้เรียนกันมาแล้ว นะครับ ในตลอด ตั้งแต่นักศึกษาได้เรียนมา เราก็จะเรียนกับสินค้าพวกนี้สะดวกซื้อซึ่งเดี๋ยวพอยกตัวอย่างไปเราก็จะอ๋อมันคืออันนี้สินค้าเปรียบเทียบซื้อคืออะไรสินค้าเจาะจงซื้อคืออะไร และสินค้าไม่แสวงซื้อด้วย เป็นยังไง ตามกันดู เรามาเริ่มต้นตัวแรกเรียกว่าสินค้าสะดวกซื้อ สะดวกซื้อคือก็เราสะดวกอะ อยากซื้อก็ซื้อเมื่อไหร่ซื้อก็ซื้อได้ ซื้อเป็นประจำซื้อบ่อยซื้อน้อย เคยชินกับสิ่งที่ซื้อราคาไม่สูงนัก นี่คือเขาเรียกว่าสะดวกซื้อใช่ไหมไปดูในเซเว่น ผงซักฟอกสบู่ ยาสีฟันนิตยสารหนังสือพิมพ์ตอนนี้ก็คงไม่มีแล้ว กับพวกอะไรที่สะดวกซื้อใช้ซื้อมาใช้ น้ำยาสระผมนู่นนี่นั่น อันที่สอง เปรียบเทียบซื้อ แสดงว่าการเปรียบเทียบแสดงว่าสินค้าต้องมีการตัดสินใจถูกไหม เมื่อตัดสินใจแสดงว่าอะไร แสดงว่าราคาก็ต้องแพงจริงปะ ถ้าราคาแพง มันก็ต้องดูมั่งมีอะไรบ้างล่ะเนี่ยแพงมาเนี่ยตัดสินใจซื้อ ต้องตัดสินใจ ก่อนซื้อ ต้องมาดูอะไรเปรียบเทียบบริการสมรรถนะรูปแบบราคาคุณภาพเป็นยังไงสินค้าราคาสูง คงทนไม่ได้ซื้อบ่อย ต้องยืดเลือกให้เหมาะกับตัวเองดีกว่าความชอบด้วย เพราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบหลายอย่างดังนั้นเขาเลยจึงเรียกว่าสินค้าเปรียบเทียบซื้อ มือถือถือว่าเป็นสินค้าเปรียบเทียบซื้อไหม คิดเอา ต้องเปรียบเทียบสมรรถนะไหมต้องเปรียบเทียบรูปร่างต้องเปรียบเทียบราคาต้องเปรียบเทียบคุณภาพไหม ถ้าเปรียบแล้วซื้อบ่อยเปลี่ยนไหม หรือบางคนบอกว่าโอ้ฉันซื้อบ่อยเดือนหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะรวย เลือกได้ ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นคำว่าเปรียบเทียบซื้อก็คือประมาณนี้แบบที่3เขาเรียกว่า เจาะจงซื้อ เจาะจงซื้อคือไม่สนใจอ่ะ จะเอายี่ห้อนี้ เหมือนคนชอบ iPhone ก็จะเอาแต่ iPhone ไม่เอายี่ห้ออื่นหรือถ้าบอกว่าเครื่องสำอาง ฉันเคยใช้ยี่ห้อนี้แล้วมันไม่แพ้ฉันชอบแบบเนี้ย น้ำหอม คอมพิวเตอร์รถยนต์ ฉันจะเอาแบบเนี้ย ยี่ห้ออื่นไม่ต้องดูแสดงว่ามีความจงรักภักดีมากเลย เจาะจงสินค้านั้นมีความพึงพอใจเป็นพิเศษ เขาเรียกว่าเจาะจงซื้อลองนึก นั่นคือสิ่งที่นักศึกษาเรียนมาแต่เดี๋ยวถ้าไป ดูในเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรมมันจะไม่ใช่เนาะ และอันที่4สินค้าไม่แสวงซื้อ ไม่แสวงซื้อคืออะไร สินค้าเพิ่งวางใหม่ มีราคาสูงเกินไม่ได้เห็นความสำคัญมันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับตัวเราใช่ไหม เราอาจจะบอกว่าเอ้ยประกันภัยเหรอแต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมาละวิตามินเหรอเรายังไม่แก่ยังไม่กินเครื่องออกกำลังกายแพงเกินโอเวอร์ไม่อยากใช้ฟุ่มเฟือยเครื่องนุ่งห่มราคาแพงๆเสื้อผ้าราคาแพงๆยังไม่เป็นจำเป็น ดังนั้นไม่ได้แสวงซื้อแต่บางกลุ่มบางคนเมื่อเขามีอำนาจเงินเขาอาจจะแสวงซื้อก็ได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่นักศึกษาได้เรียนมาในอดีตจนมาถึงทุกวันนี้ว่าสินค้าและพฤติกรรมผู้บริโภคที่นักศึกษาได้เรียนคือสินค้าประเภทนี้คือสินค้าอุปโภคบริโภค แต่ที่อาจารย์จะสอนต่อไปมันไม่ใช่สินค้าพวกนี้